Hello 大家好สวัสดีค่ะ นี่ก็คือเป็นคลิปที่2เนาะคำเชื่อม เอาจริงๆคือตอนแรกอะพี่ก็กะจะทำคลิปให้เร็วกว่านี้ แต่ว่าพอดีเนาะวุ่นๆกับกิจวัตรประจำวันชีวิต เอาล่ะ อันนี้ก็คือเป็น part ที่2นั่นเองต่อจาก part แรกเนาะ โอเค ถ้าเกิดใครยังหา part แรกไม่เจอพี่จะแปะลิงก์เอาไว้ตรงข้างล่างนะคะ ก็ QR code นี้แล้วก็ add เลย แล้วก็จะมีเอกสารนะคะ โอเค อ่ะพี่เริ่มเลยเนาะ นี่ก็ประวัติของพี่คร่าวๆนั่นเอง ใครสนใจจะเรียนภาษาจีนเพิ่มเนาะ หรือปรึกษาอะไรเกี่ยวกับ การเรียนภาษาจีนในมหาวิทยาลัย การขอทุนอะไรอย่างนี้ก็ปรึกษาพี่ได้เลย ไม่มีค่าใช้จ่ายนะคะ คำเชื่อม part ที่2连词นะคะ ก็ part ที่2เนี่ยเราจะประกอบด้วย连词ทั้งหมด 4 อันด้วยกัน เย่ อันแรกนะคะก็คือ条件关系ก็คือการแสดงเงื่อนไข อันที่2解释关系คือแสดงการสมมุติ อันที่3因果关系ก็คือการหาสาเหตุผลลัพธ์ อันที่4目的关系ก็คือการแสดงจุดประสงค์ มาที่อันแรกกันเลย条件关系นะคะ ก็คือเป็นการแสดงเงื่อนไขเนาะ อันแรก只要จุดๆจิ้วหรือว่าเปี้ยนคำนี้อ่านว่าเปี้ยน เพียงแค่จุดๆก็จะ ขอแค่เพียงก็จะเนาะ只要努力学习努力แปลว่าตั้งใจ只要努力学习就一定能学好汉语ขอเพียงแค่ทำไม ขอเพียงแค่ตั้งใจเรียนก็จะสามารถเรียนภาษาจีนได้ดี ต่อมา只要按时吃药你这病就好了按时按时แปลว่าตรงเวลา หรือว่าตามเวลา เพียงแค่ทำไมทานยาตรงเวลา อาการป่วยของคุณก็จะดีขึ้น ข้อที่2只有หรือว่า唯有แล้วก็ใช้คำนี้อ่านว่า唯有นะคะ ที่พี่สแลนเนี่ยก็คือใช้ได้ทั้ง2อันเนาะ ใช้ได้ทั้ง只有才กับ唯有才มีแค่จุดๆเท่านั้นถึงจะจุดๆถ้าเกิดใครพอได้ภาษาอังกฤษอะพี่แนะนำให้จำอย่างนี้ดีกว่า only this way ถึงจะ มาดูตัวอย่างประโยคกัน只有努力学习才能考得好 only ทำไมแบบมีแค่การตั้งใจเรียนเท่านั้นถึงจะสามารถสอบได้ดี看来这个问题只有老师才知道ดูไปแล้วเนี่ย question นั่นเนี่ย มีแค่คุณครูเท่านั้นแหละถึงจะรู้คำตอบ อันนี้พี่ลืมพูดตอบ ข้ออันนี้เราดูดีๆเนาะ ข้อที่1กับข้อที่2ต่างกันยังไง ข้อที่1ก็คือ มันมีหลายวิถีทางอะที่จะเป็นอย่างนี้ได้ ลองดูตัวอย่างประโยคก็คือเขาบอกว่า คุณกินยาตรงเวลาเนาะอาการป่วยก็จะดีขึ้น คือมันแบบมันไม่ใช่แปลว่าเราต้องกินยาตรงเวลาเท่านั้น อาการป่วยเราถึงจะดีขึ้น อาจจะแบบว่าออกกำลังกายดื่มน้ำอาการป่วยก็จะดีขึ้นได้เหมือนกัน แต่ว่าอันที่2เนี่ย มีแค่ทางนี้เท่านั้นอะถึงจะเป็นอย่างนี้ได้ ก็คือแบบคุณต้องตั้งใจเรียนเท่านั้นอะถึงจะสามารถสอบได้ เป็นทางเดียวเท่านั้นเนาะ อันที่3นะคะชูเฟยแล้วก็ฉายโฟเจอย่อปุรานก็คือเหมือนกันเนาะใช้ได้เหมือนกันเหมือนที่พี่บอก แปลว่านอกเสียจากจุดๆถึงจะ หรือว่าเว้นเสียแต่ถึงจะ ลองดูตัวอย่างประโยค除非是到了春天你才能看到这种报春花。春天เป็นฤดูใบไม้ผลิ你才能看到这种报春花报春花เป็นดอกไม้ชนิดหนึ่ง รูปนี้พี่แนบมาให้ด้วยทำไม เว้นเสียแต่ว่าจะเป็นฤดูใบไม้ผลิคุณถึงจะสามารถเห็นดอกนี้ได้ ก็คือฤดูอื่นก็จะไม่เห็นเนาะ ฤดูร้อนฤดูหนาวก็จะไม่เห็น除非你疯了才能信他的话疯แปลว่าบ้าทำไม นอกเสียแต่ว่าคุณอาจจะบ้าไปแล้วถึงจะเชื่อคำพูดของเขา เขาอาจจะเป็นคนที่ทำไมชอบโกหกอะไรอย่างงี้เนาะเราก็เลยพูดว่าแบบนอกเสียจากว่าคุณอาจจะบ้าไปแล้วแหละ ถึงจะไปเชื่อคำพูดของเขาคนนั้นน่ะ โอเค ต่อมา不管不论无论都ไม่ว่าจุดๆล้วนแต่ เรามาดูตัวอย่างประโยคกัน无论春夏秋冬那里的气候都很好春夏秋冬คืออะไรมีใครรู้ไหม คือสี่ฤดูของจีน ชุนก็คือเมื่อกี้ที่พี่บอกไป ใบไม้ผลิเนอะเซี่ยก็คือร้อน ชิวก็คือใบไม้ร่วง แล้วก็ตงก็คือหนาวนั่นเอง那里的气候都很好ไม่ว่าจะฤดูใบไม้ผลิฤดูร้อน ใบไม้ร่วง หรือว่าฤดูหนาว สถานที่นั้นแบบอากาศบรรยากาศแถวสถานที่นั้นอ่ะก็คือมันก็จะดีมากๆ不管我们谁有困难他都热情帮助ทำไมไม่ว่าใครพวกเราเนี่ยใครสักคนอ่ะจะเจอ困难ก็คือเจอความยากลำบากเนาะเขาก็ทำไม热情帮助热情ก็คือกระตือรือร้น ไม่ว่าพวกเราอ่ะใครก็ตามเจอความยากลำบาก เขาก็กระตือรือร้นในการช่วยเหลือ ต่อมาอีตั้นจิ้วหรือว่าเปลี่ยน ก็คือเมื่อจุดๆเมื่อไหร่จุดๆก็จะ那座发电站一旦建成，这里的用电问题便解决了ทั้งประโยคแปลว่าอะไร สถานีกระจายไฟฟ้าสร้างเสร็จเมื่อไหร่ ปัญหาด้านไฟฟ้าของที่นี่ก็จะคลี่คลาย ทันไหม อีกรอบนะ สถานีกระจายไฟฟ้าสร้างเสร็จเมื่อไหร่ ปัญหาด้านไฟฟ้าของที่นี่ก็จะคลี่คลาย โอเค ต่อนะคะ ต่อมาเป็นอีกเซตหนึ่งแล้วเนาะก็คือจะเป็น假设关系ก็คือความสัมพันธ์แบบสมมุติ ข้อที่ 1如果要是假如จุดๆ的话就หรือว่าเปลี่ยน ถ้าจุดๆก็จุดๆลองดูตัวอย่างประโยค如果你有时间就来我家玩吧ก็คือทำไม ถ้าคุณมีเวลาก็มาเที่ยวบ้านฉันหน่อย ข้อที่ 2要是便宜的话我就买两件ถ้ามันถูกอ่ะ ฉันก็จะซื้อทำไมซื้อ 2 ชิ้นเลย เหมือนเราไปช้อปปิ้งกันเนาะแล้วก็แบบเฮ้ยเสื้อตัวนี้200อ่ะถ้า100เดียวฉันซื้อ 2 ตัวไปแล้ว อะไรประมาณนี้เนาะเป็นการสมมุติก็คือมันไม่ใช่ความจริงอ่ะก็คือทำไมเสื้อมันไม่ได้100เดียวจริงๆ ก็คือมันก็ยัง200อยู่เนาะข้อที่2จุดๆ的话就ก็ความหมายเหมือนข้อแรกเลย ถ้าจุดๆก็จุดๆ时间够的话咱们就去看电影吧ถ้าเวลาพอพวกเราก็จะไปดูหนัง แต่จริงๆแล้วเวลาพอไหม เวลาไม่พอต่อมาข้อที่ 3即使就算哪怕也ถึงแม้จุดๆก็จุดๆต่อหรือว่าต่อให้จุดๆก็จุดๆ明天即使下雨我也要去即使ถึงแม้พรุ่งนี้ฝนจะตกฉันก็จะไป ต่อให้พรุ่งนี้ฝนตกฉันก็จะไปอยู่ดีเนาะข้อที่ 4再จุดๆ也ต่อให้จุดๆแค่ไหนก็จุดๆหรือว่าจุดๆกว่านี้ก็จุดๆ天气再冷也要坚持锻炼坚持坚持มีใครรู้ไหมแปลว่าอะไร ยืนหยัดมุ่งมั่นเนาะทำไม ต่อให้อากาศจะหนาวกว่านี้แค่ไหน ฉันก็จะยืนหยัดมุ่งมั่นที่จะออกกำลังกาย เย่ต่อมา他再这么好我也不会爱上他ต่อให้เขาดีแค่ไหนอะฉันก็ไม่รักเขาอยู่ดีโอ้เศร้า โอเค ต่อมา ข้อที่ 5幸亏不然ยังดีที่จุดๆไม่งั้น หรือว่าโชคดีที่จุดๆไม่งั้นจุดๆลองดูตัวอย่างประโยคกัน幸亏他来得及不然就错过了ยังดีที่เขามาทัน ไม่งั้น ก็คลาดกันแล้ว ไม่งั้นเนาะ来得及ก็คือมาทัน มาไม่ทันคืออะไร来不及โอเค ต่อมา เซตที่ 3因果关系ก็คือ แสดงสาเหตุแล้วก็ผลลัพธ์ ข้อที่ 1 因为จุดๆ所以อันนี้เป็นคำเบสิกมากๆ พี่คิดว่าทุกคนน่าจะรู้อยู่แล้วเนาะ เนื่องจากจุดๆดังนั้นด้วยเหตุนี้因为下雨所以我不去钓鱼เตียวหยูคือตกปลา ต่อมา因为จุดจุด而เพราะจุดจุดจึง อันนี้ไม่มีอยู่ในชีตนะคะ จดลงไปด้วยเนาะ จดด้วยนะ我因为生病而请假เพราะว่าฉันป่วยจึงลาพักร้อน ต่างกันยังไงสองอันนี้ต่างกันยังไง ก็คืออันนี้เนาะ因为บวกด้วย subject แต่ว่าอันเนี้ยจะเป็น subject บวกด้วย因为อันแรกเอา因为ไว้หลังประธาน อันที่สองเนาะวาง因为ไว้หน้าประธานหรือว่าหลังประธานก็ได้ ได้ทั้งสองอันเลยต่อมาข้อที่2由于จุดจุด因此เท่ากับ因为所以ก็คือแปลเหมือนกันเลย由于大家的帮助他很快就找到了那把钥匙โอ้ยพี่ลืมคำนี้钥匙กุญแจ เพราะว่าความช่วยเหลือของทุกคน เขาทำไม แป๊บเดียวแหละ แป๊บเดียวเขาก็หากุญแจเจอแหละ ข้อที่ 3 因หรือว่า因为จุดจุด而จุดจุดเนื่องจากหรือว่าเพราะจึง这个孩子因为家条件而失学เด็กคนนี้เนื่องจากฐานะทางบ้านทำไมวงเล็บไว้ว่ายากจน เขาจึงต้องเลิกเรียนหนังสือ โอเค ต่อมาข้อที่ 4之所以是因为ที่จุดๆก็เพราะว่าจุดๆ他之所以成绩好是因为一直都很努力ที่เขา成绩เกรดหรือว่าคะแนนเนาะ成绩ที่เขาได้เกรดดี ก็เพราะว่าเขาขยันมาโดยตลอด คำนี้一直นะคะ ก็คือ always ตลอด ก็คืออันนี้ถ้าจำง่ายๆเป็นทริคก็คืออันนี้เป็นผล แล้วก็เป็นเหตุ ผลก็คือทำไม เขาได้คะแนนดีเนาะ เหตุก็คือเขาตั้งใจเรียนหนังสือ โอเคค่ะ ต่อมาเป็นเซตต่อมาแล้วเนาะ เป็นมู่ตี้กวนสีก็คือแสดงจุดประสงค์นั่นเอง ข้อที่1为หรือว่า为了จุดๆเพื่อที่จะ为了学好英语他去美国留学了เพื่อที่จะทำไมเรียนภาษาอังกฤษให้ดี เขาทำไม去美国留学了ก็คือไปเรียนที่สหรัฐอเมริกาแล้วข้อที่2จุดจุดจุด是为了为的是ก็เพื่อจุดจุดหรือว่าก็เพื่อที่จะจุดจุด他来中国是为了为的是了解中国历史文化คำนี้ไม่ได้อ่านว่าเลยนะคะคำนี้อ่านว่าเหลียวเจียแปลว่าเข้าใจ เขามาประเทศจีนก็เพื่อที่จะเข้าใจจงกัวลี่ฉือก็คือประวัติศาสตร์ แล้วก็เหวินฮวาก็คือวัฒนธรรม เขามาประเทศจีนก็เพื่อที่จะเข้าใจประวัติศาสตร์และวัฒนธรรมของจีน ข้อที่ 2 ข้อที่ 3 ต่อมาหาวร่างเนาะ ก็คือ万一你不行最好通知我一声好让我做个心理准备อันนี้เหมือนพี่จะใส่ในเอกสารผิดใช่ไหม เราแก้นี้ด้วยนะคะ จากซินที่แปลว่าใหม่เนาะเป็น心理准备พี่ให้เวลาแก้万一你不行ถ้าเธอไม่ไหว ทางที่ดีก็บอกฉันสักคำ บอกฉันสักคำ เพื่อที่ฉันจะได้ทำใจเผื่อไว้หน่อยเนาะ ถ้าเธอไม่ไหวก็บอกฉันหน่อย ฉันจะได้ทำใจเผื่อไว้ ต่อมาข้อที่ 4省得免得以免จะได้ไม่จุดๆหรือว่าเพื่อที่จะหลีกเลี่ยงจุดๆเนาะ麻烦你把这本书带给我省得我再跑一趟แบบรบกวนรบกวนหมาฝัน รบกวน รบกวนทำไม คุณแบบว่า เอาหนังสือเล่มนี้มาให้ฉันหน่อยได้ไหม ฉันจะได้ไม่ต้องไปอีกรอบหนึ่ง เสียงเนาะหมาฝันไม่มีเสียง我再解决一遍免得引起错误ฉันจะอธิบายอีกรอบเพื่อที่จะ หลีกเลี่ยงการเข้าใจผิด解决อธิบาย คำนี้อ่านว่าหยินฉี่ ก่อให้เกิด โอเค ต่อมาเป็นแบบฝึกหัด ก็คือพี่แนะนำหนูให้ดูคลิปแรกแล้วก็คลิปที่ 2 ก่อน เสร็จแล้วก็ทบทวนกันนะคะ แล้วเดี๋ยวมาทำแบบฝึกหัดเนาะ โอเค อันนี้เป็นลิงก์แบบฝึกหัดเนาะ เราสแกนเข้าได้เลย ลองทำกันดูเนาะ ข้อแรกพี่จะเฉลยให้ฟัง 他จุด喝着茶看着电视节目ข้อนี้ต้องตอบอะไร ต้องตอบ 1 ทั้งประโยคแปลว่าอะไร เขาดื่มชาไปด้วย ดูรายการโทรทัศน์ไปด้วย เจียหมู่ แปลว่ารายการ ต่อมาข้อที่ 2听到这个消息我惊讶我จุดจุด惊讶จุดจุด高兴惊讶ตัวนี้แปลว่าประหลาดใจ หรือว่าแปลกใจ听到这个消息消息แปลว่าอะไรคะ ข่าว ข้อนี้ตอบ又听到这个消息我又惊讶又高兴ทำไม พอฉันได้ยินข่าวนี้ฉันก็ทั้งประหลาดใจ ทั้งดีใจ ไม่รู้ว่ารู้สึกยังไงเนาะ ข้อที่ 3 คำนี้ตีเหรินแปลว่าศัตรู ถ้าจุดจุด我们的朋友จุดจุด我们的敌人ข้อนี้ตอบ不是而是เขาไม่ใช่เพื่อนของเรา แต่เป็นศัตรูของเรานั่นเอง มองแบบไฟลุก <laughs> ข้อที่ 4 ตอบข้อ 4先กับ然后เนอะ你先去饭馆吃饭然后再去电影院看电影吧ก็คือทำไมเธอเซียนแปลว่าก่อนนะคะ เธอไปร้านอาหารไปกินข้าวก่อนเนอะแล้วก็ค่อยไปโรงหนังดูหนัง โอเค ต่อมาข้อที่ 5科学的管理จุดจุด不会拖生产的后腿จุดจุด还能促进生产科学的管理อันนี้คือถั่ว อันนี้โอ้ชูจินกวนหลี่แปลว่าการจัดการ หรือว่าบริหาร แล้วก็ชูจิ้นแปลว่ากระตุ้นหรือว่าส่งเสริม ทั้งประโยคคืออะไร การจัดการทางวิทยาศาสตร์ไม่เพียงแต่จะไม่ขัดขวางการผลิต แต่และยังสามารถกระตุ้นการผลิตได้อีกด้วยกวนหลี่ตัวนี้ขยายเคอฉวยนึงก็คือการจัดการทางวิทยาศาสตร์ เพราะฉะนั้นข้อนี้ก็จะต้องตอบข้อ B ปูตันเอเชีย ต่อมาข้อที่ 6 风จุดจุด没停จุดจุด越来越大了风แปลว่าลมค่ะ ทำไมลมไม่เพียงแต่จะไม่หยุดแต่กลับแรงขึ้นอีก อันนี้ตอบปูต้านฟานเอ๋อเนาะทำไมถึงไม่ตอบข้อ 1 ข้อ 1 ตอบว่า ข้อ 1 แปลว่า จริงอยู่ที่ว่า ข้อ 4 แปลว่า ทั้งจุดจุดทั้งจุดจุดข้อที่ 7你这样说จุดจุด能解决问题จุดจุด会影响团结团结ความสามัคคีทำไมคุณพูดแบบเนี้ยไม่เพียงแต่จะไม่สามารถแก้ปัญหาได้แล้วอะยังทำไมมีผลกระทบต่อความสามัคคีอีก เพราะฉะนั้นข้อที่ 7 ก็ต้องตอบข้อ C cat ข้อที่ 8 ถ้าจุดจุด要得100分จุดจุด想拿到奖学金ข้อนี้ตอบ A ปู้จินหาย เขาทำไมไม่เพียงแต่อยากจะได้ 100 คะแนนเต็ม แต่ยังจะอยากได้อะไรอีก เจียงเฉวยจินก็คือทุนการศึกษานั่นเอง ข้อที่ 9这个词中国人都读不好จุดจุด外国人呢ตอบข้อ D dog 何况ก็คือทำไม คำเนี้ย ประโยคเนี้ย คำเนี้ย คนจีนยังอ่านแบบอ่านได้ไม่ค่อยดีเลย ยิ่งไม่ต้องพูดถึงคนต่างชาติเลยค่ะ คำนี้อ่านว่า ช่างเฉีย แปลว่าก็ยัง ข้อที่ 10这样的事最好别说没有把握就จุดจุด不能说แปลว่าอะไรคะ เรื่องนี้ดีที่สุดก็คือทำไม ไม่ต้องพูดถึง没有把握มั่นใจ ไม่มั่นใจ ยิ่งไม่ต้องพูดเลย更不能说ถ้าไม่มั่นใจอ่ะก็ยิ่งไม่ต้องพูดเลยโอเค ต่อมา ข้อที่ 11这次试验จุดจุด成功จุดจุด失败还应该全力争取去做试验แปลว่าการทดลอง成功ก็คือสำเร็จ失败คือล้มเหลว อันนี้คือ争取แปลว่าพยายาม ข้อนี้ตอบ不是就是เนอะการทดลองเนี่ยไม่สำเร็จก็ล้มเหลว แต่ว่าทำไมคุณก็ต้องแบบไม่ละความพยายามเนอะตั้งใจในการทำ โอเค ข้อที่ 12จุดจุด你去จุดจุด他去反正得去一个人或者或者反正ตัวนี้แปลว่าอู่รุ่น ไม่ว่าเนอะหรือว่าหรูเหออย่างไรก็ตาม ไม่เธอไปเขาก็ไปอย่างไรก็ตามจะทำไมต้องไปหนึ่งคน ข้อที่ 13我叫李明จุดจุด叫我小李也行或者เนอะฉันชื่อหลี่หมิง หรือเรียกฉันว่าเสี่ยวหลี่ก็ได้จ้าสิงก็คือโอเคโอเค ข้อที่ 14你就在家安心等他吧จุดจุด你就去上海找他安心ก็คืออย่างสงบจิตสงบใจ ข้อนี้ตอบ要不คุณทำไม รอเขาอย่างสงบจิตสงบใจเถอะ รออยู่ที่บ้านอย่างสงบจิตสงบใจเถอะ ไม่งั้นไม่เช่นนั้น คุณก็ไปหาเขาที่เซี่ยงไฮ้สิ อันนี้อ่านว่าจงจือแปลว่าสรุปแล้ว ต่อมาข้อที่15我觉得จุดจุด好好学习จุดจุด能取得好成绩取得ก็คือได้รับ只有นี่ไงมีแค่ทำไมฉันคิดว่ามีแค่ตั้งใจเรียนเท่านั้นถึงจะทำไมได้คะแนนดีข้อที่16จุดจุด出了什么事จุดจุด不是不吃饭啊ข้อนี้ตอบอะไรอูรุ่นเหย่แปลว่าไม่ว่าจะหนาผ้าเหย่แปลว่าแม้เพียง ก็จีสือเหย่แปลว่าต่อให้ ก็ต่อมาชูเฟยโฝเจ๋อแปลว่าเว้นแต่ว่าไม่งั้นข้อนี้ต้องตอบว่าอะไรข้อตอบ A อูรุ่นอูรุ่นชู้了什么事ไม่ว่าจะเกิดเรื่องราวอะไรเนาะไม่สะแบบกินข้าวไม่กินข้าวไม่ได้นะไม่ว่าจะเกิดเรื่องอะไรไม่ดีก็ตามเอ้ยไม่กินข้าวไม่ได้นะยูข้าวสำคัญที่สุดเนาะข้อที่17全社会都要关心爱护小年儿童的成长，因为他们จุดจุด是父母的希望จุดจุด是祖国的未来。安心关心แปลว่าห่วงใยรักใคร่爱护ก็คือทนุถนอม爱护小年儿童的成长การเจริญเติบโตจู่กัวแปลว่ามาตุภูมิข้อนี้ตอบ B boy ทำไมสังคมจะต้องทำไมห่วงใยรักใคร่ทนุถนอมเด็กๆกับการเจริญเติบโตของเด็กๆเพราะว่าทำไมเขาทั้งเป็น父母的希望ความหวังของพ่อแม่แล้วก็เป็นอนาคตของชาตินั่นเองทั้งจุดๆทั้งจุดๆข้อที่18โมหมิ่นมันแปลว่าคนเลี้ยงสัตว์ 热情ไมตรีจิต牧民们见了我们จุดจุด去调查จุดจุด去聊天真是热情极了ข้อนี้ตอบข้อ B boy เนอะ คนเลี้ยงสัตว์ทำไมพอเขาเจอเราเขาก็ ทำไมทั้งรินชาให้ดื่มแล้วก็ชวนคุยเขาทำไมเขาแบบเขามีไมตรีจิตที่ดีมากเขาเป็นคน friendly มาก ข้อ 19 นะคะ ตอบ C cat ข้อ 20 ตอบ B boy ข้อนี้ยากหน่อยพี่จะอธิบายให้ฟัง在我国自由恋爱自主结婚จุดจุด普及于城镇近几年在广大农村中จุดจุด迅速流行起来อ่ะเรามาดูคำศัพท์กันก่อน自由 freedom 普及เป็นที่นิยม เฉิงเจิ้น ก็คือเมือง เป็นที่นิยมในเมือง คำหนึ่ง 迅速อย่าง รวดเร็ว ข้อนี้ตอบ B boy อ่ะพี่จะแปลให้ฟังทั้งประโยค ในประเทศของฉัน ความรักแบบอิสระ การแต่งงานแบบอิสระ นิยมมากในเมือง ช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมา ก็ได้รับความนิยมในพื้นที่ชนบทอย่างรวดเร็ว ค่ะก็ประมาณนี้แล้วก็เดี๋ยวมีอีกหน้านึง ให้เราไปฝึกทำแล้วก็ ลองไปฝึกทำดู มีอีกประมาณ10ข้อได้ไหมประมาณ 12-13 ข้อ แล้วก็ลองไปฝึกทำดูนะคะ โอเคสำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้ ใครมีคำถามอะไรก็อยู่ตรงนี้ ไลน์มาหรือเมลมาถามพี่ก็ได้เนาะ ถ้ามีคำถามอะไรอยากปรึกษาเกี่ยวกับทุนเรียนอะไรอย่างนี้ก็ปรึกษาได้สำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้ค่ะ ขอบคุณที่ให้ความสนใจเนาะ ก็ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ให้พี่หน่อยเนาะ แล้วก็ถ้าเกิด ขออภัยในความผิดพลาดด้วยถ้าเกิดพี่พูดอะไรผิดในวันนี้นะคะ แล้วก็ใครมีข้อติชมอะไรก็คอมเมนต์ไว้ได้เลย ขอบคุณมากนะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ โชคดีค่ะ บ๊ายบาย